แว่วๆนึกแล้วเชียวต้องเป็นพี่ใหญ่
แน่ทำจำได้ไหนเอาอะไรมาให้พี่กินจ๊ะ
อืมไม่ใช่ของพี่ใหญ่นะ ของคุณป้าค่ะ
เออเอาให้พี่เขาก่อนก็ได้ลูกมาถึงร้อนๆจะได้หายหิวน้ำ
เออไม่ได้ค่ะไม่ได้
อ่า
แก้วเนี้ยวิทย์ปรุงสำหรับคุณป้าโดยเฉพาะนะคะ ของพี่ใหญ่ต้องรสจัดกว่านี้ค่ะ
เหรอ
เอ๊ะวันนี้พี่ใหญ่มาเยี่ยมคุณป้าหรือมาเยี่ยมวิทย์คะ
ทั้งสองอย่างจ้ะ จะมาดูว่าทำให้คุณป้าเขาร้อนใจหรือเปล่าหรือคุณป้ายิ่งแย่ลง
หืมคงหรอกเดี๋ยวนี้วิทย์เป็นหลานรักของคุณป้านะคะจริงไหมคะ
ใช่ก็ใช่ แล้วก็นี่พ่อใหญ่รักมากซะด้วยนะป้าอืม
น่า
เห็นฝีมือไหม
อืมนี่อะไรอย่ามาคุยมากเลยไปหาน้ำส้มคั้นมาให้พี่เขาไป
ค่ะเอาเดี๋ยวนะจ๊ะ
จ้าจ้า
อืม ในวิทย์นี่เก่งมากนะลูกนะ
ครับ
ครั้งแรกป้านึกว่าเป็นเด็กที่ทำอะไรไม่เป็นซะอีกนี่ที่ไหนได้ทำงานทำการเก่งอย่างกับดีกว่าผู้ใหญ่บางคนซะอีกเนี่ย
คนนี้ทำทำดีทำได้ฮะแต่ไม่ค่อยชอบทำฮะ
อืม เหรอ <laughs> เออนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ เออวันนี้ทำไมแม่สะอางทิพย์ก็ไม่มาด้วยล่ะ
อ๋อเขาทำงานครับผมว่าจะ
อืม
พามากราบคุณป้าหลายทีแล้วลางานไม่ได้สักที
อืมไม่เป็นไรเราช่างเขาว่างเมื่อไหร่ก็ค่อยมาป้าไม่ได้ว่าอะไรหรอก เออ นั่งสิ พูดถึงแม่ทิพย์แล้วนะ ป้าอยากจะถามพ่อใหญ่
ครับ
ว่า เห็นชอบพอกันมานานแล้ว เมื่อไหร่จะแต่งงานกันสักที อายุเราก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะทั้งสองคนน่ะ
อืมผมอยากจะให้เยวิทเขาแต่งซะก่อนนะครับ <laughs> เป็นห่วงเขา
อืม แล้วตอนนี้เจวิตเขาชอบใครอยู่ล่ะ เออนี่ใช่เพื่อนที่มาหาบ่อยๆหรือเปล่าคนนั้นน่ะ
อุ้ยไอหมูเค็มนั่นครับผมไม่ยอมรับเป็นน้องเขยหรอกครับ เยวิทมันไม่รู้จักเลือกนะป้าคนดีๆมาชอบมันก็ไม่ยอมมอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใหญ่คนดีๆที่พ่อใหญ่ว่าน่ะคือใครฮะบอกป้าสิ
เพื่อนผมเองครับเป็นนายตำรวจรุ่นเดียวกันโอ้นิสัยดีมากนะใจเย็นไม่ไม่ชอบเอาเรื่องเอาราวกับใครเลย คนอย่างนี้หาได้ง่ายซะเมื่อไหร่คุณป้า เขาเขาสนใจจริงจังขนาด ขอแต่งงานด้วยนะไอ้คนของเราก็ไม่ชอบอีกเอ้าไปชอบใครก็ไม่รู้ที่มันไม่มีอะไรโอ้ยเรื่องนี้ผมกลุ้มใจ
อืมวิทย์ก็ไม่ได้สนิทสนมกับเขาจนรู้จักนิสัยใจคอหรอกนะคะ แต่ที่แน่ๆ เขาเป็นคนขี้เหนียวมากประหยัดมัธยัสถ์จนน่าเกลียด นอกนั้นก็ไม่ทราบแล้วค่ะ
เห็นไหมล่ะ ยังไม่ทันจะรู้จักนิสัยใจคอเขาดีเลยก็ชิงตัดสินซะแล้ว คนเราน่ะนะก็ควรจะศึกษาคบหาดูนิสัยใจคอเขาให้ดีซะก่อนไม่ใช่ดูแต่เพียงภายนอก ผู้หญิงที่คิดว่าตัวเองสูงน่ะ และปัดน้ำใจที่คนเขาเสนอมาให้เนี่ยมันไม่งามนะลูกนะ จะกลายเป็นสาวทึนทึก ไม่มีแม้แต่คนที่อยากจะหันมามองนะลูก
คุณป้าไม่อยากจะให้วิทย์ชอบกับนายโสรัตน์เหรอคะ
เปล่าหรอกลูก แต่ป้าอยากให้วิทย์น่ะลองให้โอกาสเขาบ้าง วิทย์น่ะเป็นเด็กฉลาดนะลูกนะ รู้ว่าอะไรเหมาะอะไรควรอะไรไม่ควร การคบคนมากๆนะมันไม่เห็นเสียหายอะไรนะลูก กลับได้เพื่อนซะอีก แล้วถ้าหากว่าวิทย์ยังไม่นึกรักก็ไม่เห็นเป็นไรไม่แน่นะ ถ้าวิทย์ยังไม่ได้แต่งงานวิทย์อาจจะได้เพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่งก็ได้ จริงไหมลูก
นึกยังไงถึงโทรไปชวนหมูหวานมา
มันเซ็ง แล้วก็เบื่อด้วย
แล้วไอ้นายโสนั้นยังไม่เลิกวุ่นวายอีกเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้น พี่ใหญ่มาเล่าเรื่องนี้ให้คุณป้าฟัง
คุณป้าเขาคงเห็นดีด้วยอะที่
ก็ไม่เชิงอ่ะ คุณป้าบอกให้คบคบกันไปก่อน ถ้าไม่ดีก็คบกันเป็นเพื่อนก็ได้
งั้นก็ดี
ยังไงยังไงวิทย์ก็ไม่มีวันเปลี่ยนใจหรอก คนพันนั้นใครชอบก็ตาบอดแล้ว
<laughs> ใครจะไปชอบโถไอ้หมูผีสายตาสั้นอย่างนั้นเหรอ โอ้โห ที่นี่มันเงียบจังเลยนะ วิทย์เก่งจังเลยที่ไม่เบื่อ
ก็เบื่อเหมือนกันนะ แต่วิทย์เป็นห่วงคุณป้า อืมและอยากรู้ด้วยว่าไอ้พวกโจรน่ะจะกลับมาอีกไหม
โอ้ย มันคงไม่กลับมาแล้วมั้ง พี่อย่าไปพูดอย่างนี้สิเขายิ่งห้ามพูดอยู่เขาบอกว่ายิ่งพูดแล้วยิ่งเจอหรือเปล่า
เจอก็ดีสิ คอยดูนะวิทย์จะไม่ปล่อยมันไว้หรอก ขอให้เห็นหน้ามันอีกครั้งนึงรู้ดีรู้ชั่วแน่ไอ้คนเฮงซวยสัญญาก็ไม่เป็นสัญญา
เฮ้ย อะไรนะ ใครสัญญากับวิทย์อ่ะ
ไม่มีหรอก คือวิทย์คิดถึงวิทย์เคยสัญญาไว้กับเพื่อนน่ะ แล้ววิทย์ก็เข้าใจผิด คนคนนั้นไม่ใช่เพื่อนวิทย์อีกต่อไปแล้ว
วิทย์
ไงเจ้าสาวน้อย ยังไม่เสร็จเหรอทำตั้งแต่บ่ายนะ
อะไรนะคะ
จังสาว นี่ครับ
อ้าว
เสร็จหรือยังจ๊ะทำอะไรกันนักหนาโอ้โห
อ่ะ หืมไม่ทำกันได้ไงคะเนี่ยดูบ้านสิคะวิทย์ไม่อยู่ไม่เท่าไหร่รกยังกำลังหนู โดยเฉพาะ ห้องพี่ใหญ่ สกปรกที่สุดในโลกเลย
ไอ้
กว่าจะเสร็จนี่แทบตาย
ไอ้แดงมันไม่ทำความสะอาดมัน
อ
เนี่ยมันื
ม จ้างให้ถ้าพี่ใหญ่ไม่ใช้มันมันก็ไม่ทำหรอกขี้เกียจหรอกจะตายไป เนี่ยนะพี่ใหญ่ถ้าพี่ทิพย์มาบ้านแล้วเห็นบ้านสกปรกเนี่ยนะเขาต้องหมดรักพี่ใหญ่แน่ๆเลย
เกินไปเกินไปมันจะหมดรักอะไรกันง่ายอย่างนั้น
จริงๆอ่ะ ดูบ้านสิ
วันนี้พี่โทรศัพท์ทางไกลไปคุยกับนายกลางเขาน่ะ
อืม พี่ใหญ่นึกไงคะถึงได้โทรไปหาพี่กลาง
โอ้เรื่องงานราชการอะไรนิดหน่อยนะ <laughs> เขา
อืม
ฝากถึงเราว่าเมื่อไหร่จะขึ้นไปตรงโน้นบ้างเขาจะทำบุญบ้านเผื่อวิทย์จะไปช่วย
ฮะ เอ๊ะงานทำบุญบ้านนี่มันกลางเดือนหน้าไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ได้รีบไปเนิ่นๆไงนะเผื่อมันจะต้องเตรียมอะไรฉุกเฉินแล้วก็ จะไปเมื่อไหร่ล่ะเผื่อพี่จะจองตั๋วเครื่องบินให้เลย
อืม สัก ต้นเดือนหน้าดีกว่าวิทย์คงต้องอยู่ทำบ้านอีกสักสองอาทิตย์
เอางั้นเหรอ
นี่อีกสองอาทิตย์นะนะคุณวิชุดาก็จะไปแล้ว นายไปถึงนู่นนะมืดนะนายรีบทำกระท่อมเลยเข้าใจไหม จะทันเปล่าไม่รู้เนี่ย
โถเหลือแหละพี่โสกระท่อมเสือมืดอะสามวันก็เสร็จ
เหรอ
ว่าแต่แผนการไม่เปลี่ยนแน่นะพี่นะ
เอ้ยไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้วถ้าฉันไม่ทำอย่างนี้นะคุณวิชุดาก็จะไม่รักฉันหรอก นี่ว่าแต่นายอย่าไปทำโหดอะไรกับคุณวิชุดาเขามากนะอย่าไปเชื่อเฮียเขามันจะทำร้ายจิตใจกันจนเกินไปเข้าใจไหม
แหมพี่โสผมรู้นะผมรู้ดีเลยแล้วว่าผมควรจะทำอะไร
อืมฉันก็ไว้ใจแกไม่ไว้ใจแกก็ไม่ให้แกไปหรอก เออนี่แล้วล่ำลาแฟนอะไรยัง
เราจะไปพรุ่งนี้อะพี่
เหรอ
พี่โส
ฮะ
ผมว่าพี่กับผมมาทำสัญญาตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกันหน่อยดีกว่ามั้ง
เฮ้ยบ้า แลกเปลี่ยนอะไรอีกนะ
ก็ระหว่างที่ผมไปทำธุระให้พี่ทางโน้นน่ะ
เออ
พี่โสอยู่ทางนี้พี่โสต้องหมั่นไปเยี่ยมคุณแหววให้ผมบ้างนะเผื่อคุณแหววว่าเห็นหน้าพี่ก็ได้นึกถึงผมอะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้แต่ฉัน ฝากได้ไม่นานนะมันรีบมาดูเองแล้วกัน
รับรองเลยว่าผมจะทำให้วิชุดารักพี่โสให้ได้เลยอืม
เอออย่างนี้สิวะน้องชายขอบใจเว้ย <laughs> แม่นี่ทำดีเยอะๆหน้าตาหล่อ
ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึง